สวัสดีค่ะ วันนี้พาน้องพลายนินมาทักทายค่ะ วันนี้น้องให้โชคอีกแล้วนะคะ3ตัวแตกเนาะน้อยพิเศษแล้วก็น้อยปกตินะคะ แต่ว่าอุ้มไม่ได้ลงไว้ให้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าอุ้มมีเวลานะคะ อุ้มจะมาลงให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ย้ำว่าเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เข้าไม่เข้านั้น อย่าว่ากันนะคะ แต่ว่าก็เลขน้องนะคะ เลขรถน้องนะคะ ก็จะมา ทุกวันนะคะ ทุกวันเลยแหละนะคะ บางที2น้อย บางที3น้อย บางทีน้อยนึงนะคะ ก็ได้โชคจากน้องทุกวันนะคะ ได้ทุกวันนะคะ น้องเฮงน้องเก่งมากนะคะ เรียกยอดเรียกออเดอร์นะคะ แล้วก็เด่นมากเรื่องโชคลาภด้วยนะคะ น้องเก่งมากๆนะคะ ใครที่บูชาน้องไปแล้วนะคะ รับรองว่าเฮงปังแน่นอนค่ะ วันนี้ก็เลยพาน้องมาให้ทุกคนได้ชมนะคะ ใครอยากขอพรขอพรได้นะคะ